โอ้ยปวดប្រសាថាត្រូវចិត្តអូនណាថាតាកូនប្រសាអូក៏ឬអេ
วันนี้ภาพยนตร์เรื่องที่สองใครพลาดเสียใจนะครับ
Digital Projection Check by Excel.
เรื่องแรกต้องนั่งชิดกันไว้อย่านั่งคนเดียวเด็ดขาด แดงพระโขนง อย่าลืมท่านได้ผ่านไปแถวๆอามาตาพุทธระยอง จะซื้อสินค้าราคาถูก และพรีห้องเย็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ถูกทุกวันสดทุกวันมีอาหารแห้งอาหารสด อาหารน้ำทุกชนิดรวมที่นี่ ดื่มนมทุกวันแข็งแรงทุกวันครับผม
คิวไลฟ์ร่วมสนับสนุน โรงเรียนเล็กในทุ่งกว้าง